อืม
ครับช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมครับ อ่าเมื่อกี้เราพูดกันต่อถึงงานพิธีกงเต็กรวมญาติงานไทยทานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับงานกิจกรรมตัวนี้ก็เรียนท่านผู้ชมว่าเป็นกิจกรรมประจำปีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จัดงานกันสองวันสองคืนเลยทีเดียว
อืม ครับ
นะครับงานกิจกรรมตรงนี้นะครับของที่ประกอบในการไหว้แล้วก็อันดับแรกเลยก็คือหนึ่งรายชื่อบรรพบุรุษของท่าน
อ่า
ที่ท่านจะทำบุญให้
เจริญพร
นะครับจะมี บรรพบุรุษฝ่ายพ่อบรรพบุรุษฝ่ายแม่แล้วก็บรรพบุรุษในอดีตอาจจะอดีตชาติหลายๆชาติอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
เจริญพร ใช่
มีวิธีแนะนำไหมครับ
คืออยากจะบอกโยมว่าทำป้ายตรงนี้เป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
นะเพราะว่าการทำพิธี เขาจะทำพิธีเขาเรียกว่ามีช่วงหนึ่งเขาเรียกไข่กวง
ครับ
ไข่กวงหรือว่าประพรมน้ำพระพุทธมนต์
ฮะ
เพื่อให้ดวงวิญญาณบริสุทธิ์ ก่อนที่จะเข้าเฝ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับ
เพราะว่าเหล่าดวงวิญญาณหลายๆดวงเนี่ย นะครับกรรมส่วนหนึ่งที่มองไม่เห็นว่ามันเป็นกรรมหนักก็คือกรรมแห่งการล่วงเกินพระรัตนตรัย กรรมแห่งการลบหลู่เรื่องเรื่องบุญ
ครับ
นะกรรมแห่งการที่ที่เราไม่ได้เชื่อในเรื่องของการทำดีได้ดีเหล่านี้
อ่า
มันเป็นมิจฉาทิฏฐินะครับ
ครับ
กรรมเนี่ยมันจะเสริมความโง่เขลา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตามหลักของพุทธศาสนามหายานในวิญญาณที่จะเข้าเฝ้าพระเนี่ย จะต้องได้รับการชำระล้าง
อืม
ล้างในที่นี้จะต้องอาศัยน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้น
ครับ
นะอาศัยน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้นเพราะฉะนั้นจะต้องทำป้าย
อืม
การทำป้ายตรงนี้โยมก็ติดต่อมากับทางวัดโดยตรงก็แล้วกัน
ครับ
นะทางวัดก็จะทำพิธี ก็จะทำออกมาให้นะฮะเรื่องป้ายนะครับ
อ่า หลายคนที่มีทะเบียนเก่าอยู่แล้ว
เจริญพร
ที่มีทะเบียนเก่าอยู่แล้วก็ให้แจ้งรายชื่อแจ้งรายชื่อเจ้าภาพ
อ่า ใช่
เดิมไปนะฮะแล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะค้นรายชื่อ
ฮะ เจริญพร
ค้นรายชื่อให้
โยม
ถ้าหากว่ามีรายชื่อเพิ่มเติม
ฮะโยม
สมมติว่ามีคนเพิ่มเติม
เพิ่มเติมก็ก็เพิ่มได้
เพิ่มได้
แต่ว่าโยมบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วอยากจะรู้ว่าจะช่วยวัดเท่าไหร่
อ่า
ช่วยวัดอะไรยังไงนี่นะครับ
อ่าเพราะเป็นค่าป้ายค่าทำบุญค่าของไหว้ค่าจัดพิธี
เออ คือจะ จตุปัจจัยทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
ก็เอามาเป็นทุนในการจัดงาน
จัดให้นี่แหละ
พอจัดงานมันต้องใช้ใช้จ่ายสูง
ครับ
ต้องมีข้าวของเครื่องเซ่นไหว้เครื่องอะไรต่างๆจัดเพื่อเป็นเอ่อเป็นอามิสบูชาแล้วก็พาญาติโยมลงทำมือปฏิบัติเลยเนี่ยก็เรียกว่าลงมือทำเลยเนี่ยอันนี้เป็นปฏิบัติบูชา
ใช่ ครับ อ่า
ต้องคู่กัน
คู่กัน
ทั้งอามิสบูชาปฏิบัติบูชาเพราะฉะนั้นทุนที่จะต้องใช้ชื่อแรกเนี่ยเราให้ให้โยมเราวางหลักทำบุญไว้ห้าร้อย
ครับ ครับชื่อแรกนะฮะชื่อแรกนี่ทำบุญห้าร้อย
ชื่อต่อไปอ่า เจริญพร
แล้วชื่อต่อต่อไป
ชื่อต่อต่อไปก็ชื่อละร้อย
ชื่อละร้อยเอง
โยมก็นับเอา
นับเอา
แล้วก็เอ่อพ่วงท้ายไว้
ฮะ ปิดท้ายนะฮะปิดท้ายบัญชี
ปิดท้ายไว้สองชื่อ
ปิดท้ายบัญชีอีกสองชื่อ
อ่า
นะฮะ
ก็คือบรรพชนฝ่ายพ่อทุกภพชาติ
ลงว่า บรรพชนฝ่ายพ่อทุกภพชาติ
อ่า แล้วก็บรรพชนฝ่ายแม่ทุกภพชาติ
บรรพชนฝ่ายแม่ทุกภพชาติ
อ่าเพราะบางครั้งมันตกหล่นนะ
นะ ตกหล่นตกหล่น
ตกหล่นเราเอ่ยเอ่ยไม่หมดเอ่ยไม่ถึง
เราจำไม่ได้ จำไม่หมด
ดวงวิญญาณของเหล่าบรรพชนบางครั้งเนี่ยถ้าติดอยู่ข้องอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าวิญญาณก็จะรู้ว่าใครคือญาติพี่น้องของเขา
ครับ
นะโยมโยมอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมที่ว่าบางคนมาสิงในเด็กแล้วก็บอกว่าไอ้คนเนี้ยเป็นอะไรชาติที่แล้วเป็นอะไรยังไงเนี่ย
อา อา ๆแบบระลึกชาติ
นับญาตินับพี่นับน้องกันเลยเห็นไหม
อา ๆ ที่ระลึกชาติได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของคนเนี่ยมันไม่ได้ยืนยาวหรอก
ครับ
แต่ชีวิตในเมืองผีมันยืนยาว
ครับ
หากแม้นไปตกระกำลำบากเนี่ยมันก็ยิ่งยาว
อืม
นะแต่บางส่วนที่ไปอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้วไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเขาก็จะลงมาอนุโมทนาครับ
อา อา
เออเป็นอย่างนั้น
เราก็ยิ่งจะได้บุญเยอะขึ้นไปอีก
แล้วก็เพิ่มบารมีให้เราว่าเราเนี่ยได้รำลึกนึกถึงตระกูลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างตระกูลของคนจีนเขาเนี่ยที่เขาเคร่งครัดในเรื่องของพิธีกรรม
ครับ อา ครับ
เรื่องของธรรมเนียมเหล่านี้
ครับ
วันตรุษวันศาสตร์วันอะไรต่างๆเนี่ย
อา อา
เขาเจริญนะ
เจริญ ยิ่งทำแล้วยิ่งได้
เจริญยิ่งทำแล้วค้าขายดีเหลือเกิน
ค้าขายดีเจริญรุ่งเรือง
เอ่อกลุ่มคนจีนคนเวียดนาม
อืม
คนญี่ปุ่นแล้วแม้แต่คนไทยเราที่รู้จักเรื่องบุญเรื่องศาสตร์เนี่ย
ครับ
อยู่เย็นเป็นสุข
ใช่
นะครับ
อา
อืมเป็นอย่างนั้น
อา เพราะฉะนั้นอกุศลผลบุญที่ท่านได้สร้างเนี่ยนะครับ
เจริญพร
มันมีอานิสงส์จริง ๆ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ ถ้าคนไม่ทำบางทีก็ปฏิเสธอย่างเดียว แต่ถ้าคนที่เขาทำแล้วเขารู้นะครับว่าเขาทำแล้วเขาได้อะไร
อืม ใช่
นะ เพราะบุญเนี่ยมันไปแปลงเป็นรูปธรรมได้นะครับ ให้เกิดเป็นรูปธรรมในชีวิตจริง ๆ ของเราได้
ทำแล้วมันสบายใจโยม
สบายใจมีกำลังใจ
และอีกอย่างเอออีกอย่างเราถือว่าไอ้ปีหนึ่งครั้งเดียวเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราให้ไม่ได้เลยเหรอเราทำบุญให้คนที่เรารักเราเคารพนับถือสักครั้งเดียวในตอนหนึ่งปีเนี่ย
ครับ
นั้นแล้วมีพิธีใหญ่ขนาดที่ว่าจัดกิจกรรมให้รับเอ่อรับในเวลาเวลาจำกัดเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวโยมจะตกขบวนนะ
อา
เพราะว่าเราเคยทำมาแต่ละอย่างนี่นะโยมจะมาเร่งกับตอนท้ายๆ
<chuckles>
ส่วนมากจะตกขบวน
เพราะเจ้าหน้าที่นี่หัวปั่นเลยนะครับพอมาถึงสุดท้ายแล้วก็
เออทำไม่ทันเลย
อ่าเจ้าหน้าที่ลงชื่อไม่ทัน
ครับ ครับ
ไหนจะต้องเอาป้ายเนี่ยนะครับไปประกอบ อ่า เป็น เป็นป้ายวิญญาณมาให้
เชิญพร
แล้วก็กว่าจะมาติดตั้งนะครับ
ครับ อ่า
แล้วกว่าจะตั้งเครื่องเซ่นไหว้ จัดประดับโต๊ะให้สวยงาม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
อา
เอ่อปีนี้นะหกศูนย์เนี่ยนะเรารับวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบสิงหาคม
ครับ อา โอ้โฮ นะครับต้องรีบแล้วนะครับ
ยี่สิบสิงหาอ่า
ต้องรีบนะครับ
เพราะว่างานวันที่ยี่สิบหก
อา ยี่สิบหก ต้องมีเวลาเตรียมเนื้อเตรียมตัวหน่อยนะครับ
เอ่อ เราต้องมีเวลาจัดงานประมาณห้าวันก่อนงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ่อประมาณวันที่ยี่สิบอยากให้ญาติโยมได้เคลียร์
เคลียร์รายชื่อ
เอ่อเคลียร์รายชื่อให้เรียบร้อยว่าเออจะฝากให้ท่านสวดมนต์ให้
ครับ อา
ชื่อเตี่ยชื่ออาม่าชื่อพ่อชื่อแม่
อา
เอ่อชื่อญาติพี่น้องคนไหนชื่อลูกคนไหนที่ล่วงลับไปแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วลูกศิษย์ก็จะเอามาทำป้ายวิญญาณให้
ครับ
ก่อนยี่สิบสิงหาคมโยมจะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อย
ครับ ส่งรายชื่อมาก่อน
อ่าเจริญพร
นะครับ ส่งรายชื่อมาก่อนนะครับ อ่าเงิน
ไอ้ส่วนเงินนะปัจจัยเนี่ยตามมาก็ไม่ได้ไม่ติดใจนะ
ครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
เออไม่ได้ติดใจเลยแต่ขอเอ่อตามมาก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรครับ
เออ ตามมาก็ได้นะครับเมื่อวันไหนสะดวก จะมาถวายหรือโอนผ่านบัญชีธนาคารนี่ก็ได้
เออ ยินดียินดี
นะครับ บางคนนี่ไม่สะดวกจริง ๆ นะครับ
<laughs>
เราเข้าใจครับแต่ทีนี้ก็คือว่าเลขบัญชีที่ให้ไว้หน้าจอเนี่ยนะครับ
เชิญพร
อ่า ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หมายเลขบัญชี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า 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 เก้า นะฮะ
อืม
ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด
อืม
สอง สาม สี่ ห้า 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 เก้า
ครับ
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาราชวงศ์นะฮะ
ไทยพาณิชย์ ราชวงศ์
ในนามรายการเสียงธรรมจากมหายาน
เสียงธรรมจากมหายาน
นะครับ โอนผ่านบัญชี แล้วเสร็จแล้วเก็บใบโอนนี้ไว้นะครับ
อ่า อืม
เก็บใบโอนจะแฟกซ์มาบอกทาง ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็ได้ หรือท่านจะถือติดมือมาที่วัดก็ได้
อืม ครับ
นะครับ วันหนึ่งวันใดนะครับ เอามายืนยันว่าท่านจ่ายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำงานง่ายขึ้น
ยินดี ใช่ใช่
นะครับ หมายเลขแฟกซ์นะฮะ
ครับ
หมายเลขแฟกซ์ที่จะส่งใบยืนยันเข้ามาเนี่ยหรือจะส่งรายชื่อมาทางนี้ก็ได้
แฟกซ์เอ่อ ทางแฟกซ์ก็ได้
นะได้ไหมฮะหมายเลขโทรศัพท์
ได้ครับ หมายเลขแฟกซ์ ศูนย์ สามสี่
ศูนย์ สาม สี่
เก้า เจ็ด เก้า
เก้า เจ็ด เก้า
สอง เก้า สอง
สอง เก้า สอง
เชิญพร
นะสองเบอร์ต่างๆเหล่านี้เป็นช่องทางการติดต่อแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์เจ้าหน้าที่ หมายเลขโทรศัพท์เจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ เป็นทั้งเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ด้วย ท่านจะส่งมาทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้เพื่อสอบถามตามสะดวกของท่าน
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ทำงานหนักนะฮะทำงานหนักรายชื่อเนี่ย
<laughs>
ปีนี้คงโอ้โหมโหฬารเหมือนเดิม
ครับ คือ คือเรา เรารับในระยะเวลาจำกัดนะฮะ
กี่ครอบครัวฮะ
เอ่อ ปีนี้เนี่ยก็ตั้งใจว่าสักห้าร้อยครอบครัว
โอ้ห้าร้อยห้าร้อยมันไม่ได้สักทีเพราะตั้งไว้ห้าร้อยทุกที
นะห้าร้อยครอบครัวแต่ว่า ทุกปีตั้งไว้ห้าร้อยก็เพิ่มเป็นเจ็ดร้อยบ้าง
เจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
เก้าร้อยบ้างอะไร
โอ้โห
แต่ปีนี้เวลาสั้นนะเออ
คือคือหลักร้อยเนี่ยที่ว่าฟังนี่ไม่ใช่รายบุคคลนะฮะ
เชิญพร
เป็นครอบครัวนะครับเมื่อคูณครอบครัวเข้าไปด้วยเนี่ย
ในนามตระกูลตระกูล อ่า
ถ้าลองคิดดูกันแล้วกัน
ครับ
นะครับจำนวนรายชื่อจะเป็นกี่หมื่นรายชื่อ
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอแรงนะทุกท่านส่งรายละเอียดให้เร็วนิดนึงนะครับเสียเวลาหน่อยนึงนะเพื่อความสะดวกของตัวท่านเองของไหว้เครื่องบูชาต่างๆเหล่านี้ทางวัดจัดให้
อือฮึ
นะดูแลให้อย่างเรียบร้อยโต๊ะหมู่บูชาจัดพิธีกรรมนิมนต์พระทำพิธีอะไรต่างๆทางวัดดำเนินการให้หมดเลย
อืม
นะทางท่านไม่ต้องเดือดร้อนมาแต่ตัวนะฮะมาแต่ตัวหรือจะเอาอะไรมาเพิ่มเติมเนี่ยอย่างเอาซาลาเปามาไหว้
ครับ ฮะ
เอาสิวท้อมาไหว้เอา
ครับ
ผลไม้มาไหว้เพิ่ม
คือโยมคนไหนที่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ตัวเองที่เสียชีวิตเพราะท่านชอบกินอะไรชอบทานอะไรเป็นพิเศษนะนะ
อ่า บางท่านชอบทุเรียนอย่างเงี้ยก็ต้องไปหาทุเรียนมา
ครับ ก็ เอ่อก็ ก็เอา เอามาไหว้เพิ่มได้นะ
ทำได้เหมือนกัน
แต่ว่าหากแม้นคิดว่าโอ้ไม่สะดวกเลยให้ทางหลวงพ่อจัดให้กันละกัน
อืม ได้
นะถือว่าโยมพ่อโยมแม่สมัยมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ได้ ครับ
ให้ทานอะไรท่านก็ทาน
จริงๆแล้วเรารับจัดกระเช้าให้ด้วยนะบางคนบอกว่าอยากได้กระเช้าผลไม้สักกระเช้าผลไม้ห้าอย่าง
อ้าว นะ <laughs> มีหมดนะครับ มีหมดอ่า
ต้องออเดอร์มาในนี้เลยนะฮะ
อ่า ต้องล็อก
ท่านต้องสั่งมาในในรายการที่ท่านส่งรายชื่อนี้มาเลย
<chuckles> เจริญพร เดี๋ยวจัดเตรียมให้เอา
นะเราจะเตรียมให้
ให้โยมสบายใจ
ครับ
ให้โยมสบายใจ แต่อย่างนี้
อ่า
ถ้าใครที่ทำบุญอุปถัมภ์หลักนะ ในการที่จะช่วยจัดงานกตัญญูบูชาตรงนี้นะ
อ่า ครับ
เป็นงานกตัญญูที่ระลึกถึงบรรพชนเนี่ย
อา ครับ
ศาสนาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของศาสนาโดยตรง
ครับ
ที่จะต้องหาวิธีการที่โยมมาแล้วเนี่ยได้สัมผัสได้จับต้องได้
อา
ของไหว้ของบูชาทั้งหมดเสร็จแล้วก็เอาไปแจก
ครับ
คนผู้ยากไร้ทานต่อได้ทั้งนั้นน่ะ
ได้เลย เจียบเฮงอัน
นะครับ
ดีครับ
ตรงนี้นะฮะถ้าใครที่อุปถัมภ์สักหมื่นสองขึ้นไปนะ
อาครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทขึ้นไปนะอ่า
บ่วงหยีเนี่ยนะอาอาครับ
ทางวัดจะตั้งเป็นกรณีพิเศษให้
อา
ก็เรียกว่าจะเออ
ตั้งเป็น ชุดไหว้พิเศษเลย
คัดออกมาโต๊ะหนึ่งต่างหากเลย
ต่างหากเลย
เออเผื่อโยมบางคนคิดว่าเออเป็นตระกูลใหญ่
ตระกูลใหญ่ ครอบครัวใหญ่
เออ พี่น้องหนูเนี่ยพี่น้องโยมเนี่ยมีสิบสองคน
ครับ
ลงขันกันคนละพัน
อา
เออลงขันกันลงละพันละพันก็ได้บ่วงหยีได้หมื่นสองใช่ไหม
รวมกัน อาหมื่นสอง อา
โยมก็ร่วมบอกว่าร่วมอุปถัมภ์จัดงานหลวงพ่อหมื่นสองอ้าว
อา ขอจัดโต๊ะไหว้พิเศษเลย
อ้าวเดี๋ยวจัดโต๊ะไหว้ให้พิเศษเลยโต๊ะหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จัดการให้โยมได้สบายใจ
ครับผมอา ครับ
ปีต่อปีโยมก็มาจุดธูปเอง
อา ขึ้นธูปเองเลยครับ
หากแม้นมาไม่ได้ก็ขอให้บอกกล่าวอยู่ที่บ้านให้ชัดเจนกันแล้วกัน
ครับ
นะครับเป็นอย่างนั้นนะอ่า
อา เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถสอบถามได้จากทางเจ้าหน้าที่ของเรา
เงินพร อ่า
อ่า แล้ววันนั้นน่ะ วันพิธีกงเต็กรวมญาติเนี่ย เมื่อเสร็จพิธีแล้ว เดินสะพานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะ รับบุญกลับบ้านกันเสร็จเรียบร้อย วันที่ สอง ต่อมายังมีกิจกรรม
ครับ
อันนี้ทำให้กับคนที่ญาติไม่เหลียวแล
ค่ะ อันนี้
ญาติไม่ได้ดูแล
ถูกต้องถูก
นะ
อืมญาติญาติพี่น้องที่ไม่ได้คิดถึง
หรือลืมไปแล้ว ไม่ได้คิดถึง ลืมไปแล้ว
เอ่อดวงวิญญาณตายไปแล้วก็ไม่รู้จะไปทวงกินยังไง
อ่าก็ไปพเนจรเร่ร่อน
ฮะ
ไปทุกที่นะครับ เขาก็ตกระกำลำบากพอสมควร
ทุกที่ อยากจะกินตัวเองก็สมัยมีชีวิตอยู่
อืม
ก็เวลาทำบุญก็น้อยเหลือเกิน
ครับ
บาตรเอ่อใส่ตอนเช้าก็ไม่เคยใส่
อา
ทานก็ไม่เคยให้
อา
นะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากก็ไม่มี
อืม
อยากจะทำแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้
ครับ
ทำทานเนี่ยแทบจะไม่เคย นะเอออยู่ก็ลำบากตายแล้วก็ยังลำบากอยู่เนี่ยนะฮะ
ไม่นึกถึงเลย แน่นอนเออ
บางคนญาติพี่น้องไม่ไม่มี
อา
บางคนเนี่ยเอ่อตอนมีชีวิตอยู่ ก็เป็นคนโสดไม่ได้แต่งงาน
อา
เอ่อไม่ได้ทำบุญทำทานลูกเต้าเหล่าหลานก็ไม่มี
ครับ ไร้ญาติขาดมิตรกันเลยทีเดียว
ตายไปแล้วเออ ไม่มีใครเห็นใจก็มาอาศัยบุญตรงเนี้ย
อา ครับ
บุญตรงที่วัดท่านเป็นสะพานบุญให้เนี่ยแหละครับ
ครับ
วัดนี่เป็นที่พึ่งได้ทั้งสมัยมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วนะยังพึ่งพาอาศัยวัดวาอาราม
ใช่
บารมีของพุทธองค์นี่ยิ่งใหญ่ไพศาลมากโยม
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ย วันที่สองของงาน
ครับ
นะเป็นวันที่ทำบุญอุทิศให้กับวิญญาณที่ญาติเขาไม่มี
ไม่มี ไม่มีญาติ
เอ่อแล้วก็ไม่มีคนเหลียวแลไม่มีใครมาช่วย ดูแลเขา
ฮะ
ตรงนี้นะ
ครับ
เอออยากให้โยมได้ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ถ้าฟังขนาดนี้ไม่เข้าใจก็ไม่ไปฟังที่ไหนละโยม
คือวันนั้นเราจะทำพิธีไทยทานทิ้งกระจาดนะฮะพิธีไทยทานทิ้งกระจาดนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมใหญ่ประจำปีอีกอันหนึ่งซึ่งเราจัดควบกับงานกงเต็กรวมญาติ
เออ ใช่ อ่า อ่าทำคนละวันกัน
นะครับ ทำคนละวันกัน
คนละวัน
วันวันแรกเนี่ยทำให้กับ
อืม วิญญาณที่มีญาติ
ที่มีญาติวันที่สองเนี่ย
อ่า ทำให้
ทำให้กับ
วิญญาณที่
วิญญาณที่ญาติลืม
ญาติลืม
ญา <laughs> ติลืมดีกว่านะไม่ใช่ไม่มีญาติ
อ่า <laughs> ญาติลืม
มีญาติแต่ว่าญาติลืม
คือวิญญาณทุกดวงมีญาติทุกดวงแหละ
มีญาตินะฮะครับ
ที่จริงอะนะแต่ว่าบางดวงอะญาติลืม
ฮะ ลืมจริงๆไม่ได้ทำไม่ให้
เออ อ่า
นะอย่างต้นบุญวันนี้ก็ได้รับความอุปถัมภ์จาก
ครับ
บริษัทสหพัฒนพิบูล
สาธ
นะครับโดย
ุอืม
คุณพ่อสำเริงมนุนผล
พ่อสำเริงนะพ่อสำเริงมนูญผลครับ
พ่อสำเริงมนุนผลเอ็มเธียเตอร์เพชรบุรีตัดใหม่
อ๋อท่านเจ้าของ
นะครับบริษัทสหมนุนผลจำกัด
เอ็มเธียเตอร์อ่าสาธุ
นะครับนำผลิตภัณฑ์มาม่านะครับของบริษัทสหพัฒนพิบูลจะจำนวนยี่สิบห้าลังใหญ่ ยี่สิบห้าลังอย่างนี้นะลังแบบนี้นะคือลังหนึ่งมันหลายห่ออยู่อยู่ในนั้นนะฮะยี่สิบห้าลังใหญ่นะฮะเอามาร่วมร่วมแจกทานมีพิธีแจกทานด้วยนะฮะ
อ่า ใช่ อนุโมทนา
ครับ
อันนี้พิธีแจกทานของเราเนี่ยคือของที่ญาติโยมเอามาตั้งไหว้เป็นบูชาแล้ว
ครับ อ่า อ่า
เราก็จะแจกต่อ
แจกต่ออีก
แจกต่อเพราะว่าของเยอะขนาดนี้กินไม่หมดเราโยมคนเดียวนะ
ไม่หมดครับ อ่า
ต้องเอาไปแจกต่อเอื้อเฟื้อกับผู้ที่ลำบากกว่าเราเยอะ
ใช่ นะแล้วก็
อ่า
ทำงานร่วมกับหน่วยราชการนะฮะ
เชิญพร
หน่วยราชการก็จะไปคัดเลือกนะคนยากคนจนจริงๆนะครับแต่ละครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยนะ
อ่า ครับก็เรียกว่า ได้แจกข้าวหนึ่งถุงอาหารเอ่อข้าวหนึ่งถุง
ครับ อ่า
หนึ่งถัง
อ่า
เอ่ออาหารแห้งต่างๆ
ครับ
เอ่อได้กินได้ทานแต่โอ้ขอให้ได้รับนะ
อ่าน้ำดื่ม อ่า
ปกติเนี่ยคนเขาก็ไม่เที่ยวแจกกันหรอกโยม
โอ้เขามาแจกกันซีซัวแล้วครับ
เออถ้ามันไม่ใช่ช่วงพิธีกรรมพิธีการ
ครับ
อะไรต่างๆไม่มีใครมาแจกกันหรอกครับ
อืม ครับผม
ผู้คนก็คิดว่าต่างดิ้นรนกันแต่อันนี้เราบำบัดทุกข์บำรุงสุข
นี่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 เป็น
ด้วยบารมี
คนจีนตัวอย่างนะคนจีนตัวอย่างหรือคนมหายานตัวอย่าง
อ่า ใช่
นะที่เขาทำทุกปีทำแล้วเขาดีขึ้นทำแล้วเขาชีวิตเขารุ่งเรือง
อ่า เจริญพร
ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองจริงๆ
ใช่ บุญเขาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุข ใช่
บุญเนี่ยสำคัญโยมเงินทอง
นะครับ ใช่เขามาที่นี่เป็นลำลำรถสิบล้อเลยนะ
อ่า
เนี่ยนะครับของที่จะมาให้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นมาม่ายี่สิบห้าลังใหญ่ปลากระป๋องอีก
อ่า เจริญพร
สองพัน กระป๋อง
อ่า
นะครับแล้วยังมีน้ำดื่มมองเฟลออีก หนึ่งหมื่นสองพัน ขวด
อ่า
นะแล้วอย่างนั้นยังมีประกอบไปด้วย พวกข้าวสาร
อืม
นะข้าวสารของเราเยอะนะ
เจริญพร มีข้าวสารอีกอ่า
ปีนี้ ปีนี้ใช้หลายสิบตันนะ
อ่า
นะแจกให้แต่ละครอบครัวเนี่ยนะฮะข้าวสารหลายสิบตันน้ำดื่มอีกไม่อั้นนะครับอของประกอบยังมีข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นนะจะเป็นหยูกยาก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นหยูกยาก็ได้
ยุกยาหรือว่าเป็นข้าวสารโยมจะเอามาถวายเป็นปัจจัยก็ได้นะเดี๋ยวทาง
เป็นปัจจัยก็ได้
ทางวัดเราจัดหาซื้อให้
สั่งทีเดียวเลย
เพราะว่าวัดเรามีโครงการที่จะช่วยเหลือชาวนาอยู่แล้ว
ครับ ใช่เราส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าว
นะเออเรา ส่งเสริมให้ชาวนาปลูกข้าวอยู่แล้ว
อ่า
นะญาติโยมก็บริจาคเป็นจตุปัจจัยเราก็จะเอาไปเปลี่ยนมาเป็นข้าวมาแจก
เอาไปรวมกับเป็นกองกองอย่างนี้
เออแจกผู้แจกคนต่อไป
นะครับแล้วสั่งเข้ามาทีเป็นสิบสิบตันเลยทีเดียว
อืม
นะครับอันนี้ประหยัดนะฮะประหยัดแล้วก็ซื้อได้ถูก
เชิญพร
ซื้อได้ถูกนะฮะลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลย
ซื้อได้ถูกลดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก
ใช่ก็ไม่เป็นภาระให้ทางวัดมากนัก
ครับ
นะเรารวมจตุปัจจัยเนี่ยถวายพระไปหรือจะถวายเณรน้อยองค์นี้ก็ได้
อ่า ทางวัด ทางวัดเราเป็นสะพานบุญให้
นะฮะ เป็นสะพานบุญให้
เป็นสะพานบุญให้
ครับ
แล้วงานกงเต็กรวมญาติเนี่ย พิธีสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับ
ฮะ
มาตรงนี้ต้องเกี่ยวข้องกับสงฆ์นะ
แน่นอนเลยครับ
แล้วก่อนที่จะมาเป็นพระสงฆ์ก็เริ่มจากเป็นสามเณรมาก่อนทั้งนั้นน่ะ
ถูกต้องครับ
นะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย วัดเรานี่มีลูกเณรเยอะ
ครับ
เรารับอุปถัมภ์ลูกเณรที่จะ เข้ามาบวชเรียนในพระศาสนา
ครับ
เราเราต้องให้สิ่งดีๆกับเขา นะ ให้เขามีเอ่อให้ความรู้ให้ชีวิต
ให้ความรู้ ให้ชีวิต ฮะ
ให้โอกาส
อ่า
ให้จิตใจเขาเป็นพระ
ครับ
ผลจิตใจจากเป็นคนธรรมดาให้เป็นมนุษย์เนี่ยมันยากนะโยมนะ
โอ้โหกว่าจะได้
เออ คนเนี่ยมันคะคนกันอยู่นะ
<chuckles>
มันระคนกันอยู่มัน
คนคนจนเละมาแล้ว <laughs>
คะเข้ากันอยู่นะ แต่ว่ากว่าจะเป็นมนุษย์ได้แต่ละคนเนี่ยโอ้โห
ฮะ
มันต้องมีคุณธรรม
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเอาลูกหลานชาวบ้านมาหลอมนะ กว่าจิตใจเขาจะเอามาเป็นพระได้แต่ละองค์มาเป็นผู้นำจิตวิญญาณของทั้งคนและทั้งวิญญาณได้เนี่ยนะ
ฮะ ครับ
มันยากใช้เวลานานแสนนาน
ยากมาก
เพราะฉะนั้นนะถ้าโยมได้ช่วยอุปถัมภ์เหล่าลูกๆสามเณรเนี่ย
นานมาก ครับ
อนาคตเขาเป็นพระในศาสนาเราก็ได้กำลังขึ้นมาเป็นที่พึ่ง
ครับ
สืบทอดงานมรดกของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะครับ ตรงเนี้ยอืม
ตอนนี้เณรนับร้อยชีวิตนะฮะเณรนับร้อยชีวิตที่อาอาศัยใบบุญแล้วก็บารมีแห่งครูบาอาจารย์นะครับช่วยอบรมสั่งสอนให้ข้าวให้น้ำให้อนาคตให้ชีวิตให้โอกาสพร้อมสรรพในการที่จะเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในอนาคตเนี่ย
อืม ใช่ อ่า ใช่ อืม
นะครับเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายตั้งแต่ระดับมัธยมหนึ่งถึงมัธยมหกเนี่ยนะฮะโอ้โหเรียกว่าปั้นกันน่าดูเหมือนกัน
ครับ ใช่ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเอ่อ
นะ
สร้างกุฏิ เพราะว่าเอ่อ
สร้างกุฏิสงฆ์
ที่อยู่ ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
นะ
ไม่เพียงพอ
ไม่ ไม่พอ
ไม่รองรับไม่ไหวนะฮะ
แล้วเอ่อรองรับไม่ไหวแล้วลูกเณรเยอะขึ้น ปีนี้ก็ไม่มีที่อยู่
ครับ ไม่มีที่อยู่
นะ ก็ตั้งใจว่าจะสร้างกุฏิให้เสร็จแล้วลูกเณรจะได้อยู่อาศัยได้
ครับ
นะ ก็ถือว่าเป็นหน่อเนื้อเหล่าสมณะนะ หน่อเนื้อเชื้อนักบุญ
อ่า ครับ
มาช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาตรงนี้โยม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ท่านใดร่วมสร้างกุฏิสงฆ์
อ่า
หรือว่าจะจองเป็นตารางเมตรก็ยิ่งดีนะฮะเพราะว่าทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสี่ร้อยตารางเมตรเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าอ่า
คนละสักหนึ่งตารางเมตรนะช่วยสร้างนะครับหนึ่งตารางเมตรที่จะประกอบไปด้วย ทั้งเสา
อิฐหินปูนทราย <laughs> เหล็ก
ทั้งพื้น <chuckles> เสาพื้นข้างฝาประตูหน้าต่างเหล็กดัดหลังคาพร้อมเลย
<laughs> เป็นตารางเมตรตารางเมตรอ่าเจริญพร
นะครับเบ็ดเสร็จในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยนะฮะ ก็ตีกันไปคร่าวๆนะครับตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับคือสำเร็จรูปเลยท่านได้ทุกอย่างเลยอยู่ในนั้น
ใช้อยู่ประมาณ
นะฮะ
สามร้อยกว่าตารางเมตรเท่านั้นเองอะเนาะ
ครับครับประมาณสามร้อยเก้าสิบตารางเมตร
เอ่อประมาณสามร้อย กว่ากว่า
นะ
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นในสามร้อยเก้าสิบตารางเมตรเนี่ยนะครับคือเรียกว่าสามร้อยเก้าสิบเจ้าภาพ
ญาอืม อ่า
เจ้าภาพละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสร้างกุฏินี้เสร็จแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ร่วมบุญกันได้
เจริญพร ญาติโยมที่จะร่วมสร้างบารมีด้วยกันก็โทรศัพท์เข้ามาที่
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี่แหละครับ
กับ ทางวัดที่ขึ้นหน้าจอ ศูนย์แปด
ฮะ
ห้า
ศูนย์ แปด ห้า
หนึ่ง เจ็ดเจ็ด
หนึ่ง เจ็ด เจ็ด
เก้า หนึ่ง หก เก้า
เก้าหนึ่งหกเก้า
และอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
หกเจ็ดแปดแปด
หกเจ็ดแปดแปด
และส่วนเบอร์แฟกซ์ที่ท่านจะส่งหมายเลขแฟกซ์เอ่อ
อ่า ครับส่งข้อมูลมาได้ครับ
ชื่อที่อยู่ของผู้ที่จะให้ทำบุญหาเนี่ยนะ
ได้ครับ
ศูนย์สามสี
ศูนย์สามสี่
่ เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
ครับ แล้วติดต่อทางไหนได้อีกบ้างครับ ทางไลน์
อ๋อถ้าทาง ถ้าทางอินเทอร์เน็ตทาง Facebook ก็พิมพ์คำว่าเสียงธรรมจากมหายาน
อ่า อ่า
ปิ๊งเดียวเจอเลยนะครับพิมพ์คำว่าเสียงคำเดียวก็ขึ้นแล้วครับ
อ่า โอเค
เสียงธรรมจากมหายานนะฮะ
ติดต่อได้เลยนะครับแล้วก็
อ่าหรือ
ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเมื่อสักครู่อ่า
เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นเนี่ยเป็น ไอ ดีไลน์
ไอ ดีไลน์
ครับ
อ่า
พิมพ์เข้ามาในนี้ก็ได้
ครับ เอาแล้วเนาะ
นะครับ
เอ่อฝากไว้โยมอย่าลืมกันแล้วกัน
อ่า เพราะฉะนั้น
ยี่สิบ สิงหาปิดรับ
ปิดรับครับปิดรับรายชื่อ
อืม ปิดรับรายชื่อ
นะครับบรรพบุรุษนะฮะแล้วงานจะเริ่มในวันที่
ครับ
ยี่สิบหก และ
อ่า
ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ท่านใดที่จะติดต่อนะครับจองข้าวสารอาหารแห้ง
เชิญพร
น้ำดื่มนะของใช้จำเป็นในการแจกทานนะครับพิธีทายทานทิ้งกระจาดนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้
อืมอย่าอืม ครับ
นะครับหรือช่องทางที่ท่านจะสามารถ ติดต่อกับเสียงธรรมจากมหายานได้หรือมาที่วัดได้ยิ่งดี
ครับ อ่า อ่า
นะครับเรียนเชิญนะฮะมาไหว้องค์พระแม่กวนอิมข้างบนนู่น
โอเค ครับ มาไหว้องค์ใหญ่
นะ
เอ้า พักไว้ก่อน เดี๋ยวพบกัน
พักไว้ก่อนแล้วพบกันใหม่
อืม
นะฮะตอนนี้หมดเวลาเวลาหมดนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระโพธิสัตว์ปกป้องทุกๆท่านนะครับกราบนมัสการครับ
อ่าอมิตาพุทธอมิตาพุทธ
สวัสดีครับ